คลิปนี้มาฟังครูอรสัมภาษณ์น้องอันดา นักเรียนคุมองคนเก่งนะคะ ที่สามารถสอบติดสควอุดรพิทย์ได้ค่ะ
หนูเรียนคุมองมากี่ปีละ
โอ้โฮ ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วค่ะ
เลยเหรอเรียนตั้งแต่ชั้นอะไร
อ่า ประมาณ ป. สอง ค่ะ
ปสองตอนเริ่มเรียนเรียนเรียนเรื่องอะไรจำได้ไหม
อืม เอ เลยมั้งคะ
เออสามเอเจ็ดสิบเอ็ดเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้หนูเรียนเรื่องอะไรคะ
เรียนเรื่องการคูณพ พหุนามโดยใช้สูตรค่ะ
พหุนาม ชั้นมไหนหนูรู้ไหม
ม. สอง ค่ะ
หนูสอบติดห้องสควได้คะแนนคณิตศาสตร์เท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ
เก่งมากเลยหนูทำยังไงถึงได้
ก็มันเป็นเรื่องพื้นฐานน่ะค่ะ แล้วหนูก็เรียนพิเศษฝึกฝนเป็นประจำบ่อย ๆ ค่ะ
หนูทำได้หมดเลยใช่ไหมคะวิชาคณิตโอเคอาถือนิดนึงเก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะ